สวัสดีค่ะ ชื่อแมทนะคะ ทำหน้าอกครบ 1 เดือนนะคะ ที่ดรีมคลินิกค่ะ ที่ตัดสินใจเสริมหน้าอกเพราะว่าจะทำให้เราดูบุคลิกดูดีขึ้น เวลาติดต่อคุยงานกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราดูดีขึ้นจากปกติที่ใส่เสื้อผ้าแล้ว ไม่รู้ว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ก็จะดูรีวิวแล้วก็ ดูคุณหมอค่ะ ก็ตัดสินใจ
อืม
โทรเข้ามาปรึกษาค่ะ
เราใช้เกณฑ์การเลือกยังไงคะ
จะเช็คคุณหมอค่ะว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางไหมแล้วก็ซิลิโคนแล้วก็คลินิกค่ะ
อืมคือช่วยขยายความให้นิดหนึ่งว่าเช็กคุณหมอเนี่ยเช็กยังไง
ก็คือว่าคุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางในด้านนี้ไหมแล้วก็มีความชำนาญแค่ไหนแล้วก็ดูจากรีวิวแล้วก็หลายๆคนที่พูดถึงคุณหมอด้วยค่ะ
อืมคุณหมอก็แนะนำว่าเป็นอันนี้
แนะนำของซิลิโคนแต่ละตัวแล้วก็ให้เราเลือกค่ะก็เลยเลือกเป็น Motiva ค่ะคือ Motiva ก็คือรุ่นนี้คือที่เลือกจะเป็นทรงกลม
อือฮึ
แล้วก็ตัวเนี้ย ความนิ่มแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเนี้ยก็คือของตัวนี้คือจะ ดีที่สุดแล้วก็คือทำทั้งทีก็อยากเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองอะค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับการผ่าตัดบ้าง
กังวลคือเรื่องเดียวค่ะเรื่องช้ำอะค่ะเพราะว่าปกติเป็นคนช้ำง่ายค่ะ แต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บตัวนี้ไม่ช้ำเลยค่ะ
อืม อืมเพราะ
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ
อ๋อแล้วการติดตามผลของทางคลินิกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น่ารักค่ะก็คือทางคลินิกก็จะติดตามผลตลอดก็จะมีโทรมีไลน์ค่ะ
อืมแล้วเราก็เข้ามาเช็กกับคุณหมอตลอดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
การดูแลตัวเองยากไหมเอาจริงๆแล้วคนทำหน้าอกเนี่ยบางทีจะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเสียเวลาพักฟื้นเดี๋ยวฉันต้องหยุดงานนานเดี๋ยวไปทำงานไม่ได้หรือทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยคุณแมทว่ายังไงบ้าง
ไม่ยากค่ะปกติค่ะใช้ชีวิตปกติจะมีแค่ช่วงแรกที่มีสายเดนอาจจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่ก็คือหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ
อืมอันนี้งั้นถามอีนี้เรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องซิลิโคนขนาดเนี่ย สำหรับเราเนี่ยเราเลือกมาเองจากบ้านไหมหรือว่าเราเอาตามคำแนะนำของคุณหมอช่วยแชร์นิดหนึ่ง
ตามแนะนำของคุณหมอเลยค่ะ
อืมการวัดการประเมินของคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
คือคุณหมอละเอียดมากค่ะใช้เวลาวัดแล้วก็วาดก็คือคุณหมอจะอธิบายทุกอย่างละเอียดมากเลยค่ะ
อืมแล้วปัญหาหน้าอกเดิมของเรามีอะไรบ้างไหมที่คุณหมอแชร์ให้ฟัง
หน้าอกไม่เท่ากันอกห่างเป็นอกไก่ค่ะคุณหมอก็แจ้งค่ะ
อืมก็จะบอกว่าควรจะเสริมเป็นเทคนิคอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นอกไก่เนาะคุณหมอก็เลยเสริมเป็นเทคนิคเหนือกล้ามเนื้อนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ แผลดีค่ะ
อืม
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ
อืมโอเค
แผลเล็กมาก
ซิลิโคนMotiva รุ่น Silk Surface นะคะผิวนาโน 355cc นะคะ
1 เดือนตอนนี้หน้าอกนิ่มมากเลยค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็ยุบลงเยอะเลยค่ะ
อืม
ไม่บวมค่ะ
อืม
โดยรวมประทับใจมากเลยค่ะ คุณหมอน่ารักมากค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ